สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิจิตราสมพงษ์เป็นรองประธานโครงการผลิตสื่อสร้างสรรค์จากโรงเรียนสงวิทยาคมค่ะ ที่ไปที่มาของโครงการใช่ไหมคะ เดิมเลยก็คือหนูเป็นเด็กนักเรียนทั่วไปของโรงเรียนสงวิทยาคมเลยค่ะ แต่ว่า พอเราเห็นพฤติกรรมการสูบการดื่มของคนในชุมชน แล้วก็เด็กนักเรียนของโรงเรียนเราเอง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆ ถ้าจะเกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา โดยอาจจะได้แบบอย่างมาจากเพื่อนหรือครอบครัวคนในชุมชนนะคะ แล้วก็เราได้มีการทำผลสำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกมาว่ามีนักเรียนที่สูบบุหรี่ ยี่สิบเก้า คน มีนักเรียนที่ดื่มสุราประมาณ เจ็ดสิบแปด คน แล้วก็ทั้งสูบทั้งดื่ม สิบเจ็ด คนเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเกิดการรวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ในการออกความคิดเห็นว่าจะทำยังไงดีให้เกิดโครงการหรือว่าสร้างกลุ่มขึ้นมาช่วยผลักดันให้ไม่มีการสูบบุหรี่ การดื่มสุราเกิดขึ้นในโรงเรียนและในชุมชนของเราค่ะ ในการทำงานของโครงการเราเนี่ยอุปสรรคเนี่ยจะมีในเรื่องของการประสานงานกับบุคคลภายนอกค่ะ ซึ่ง ทางเราเองที่เป็นเด็กใช่ไหมคะ มันค่อนข้างที่จะยากในการเข้าหา ผู้ใหญ่ก็เลยเกิดการไปขอคำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาจากคณะครูอาจารย์ค่ะ แล้วก็ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งในการทำโครงการของเราก็คือ เรื่องอุปกรณ์เครื่องมือในการออกออกค่ายอะค่ะ แล้วก็แบบว่ามันมีน้อยใช่ไหมคะ เราก็ต้องแบบผลัดเปลี่ยนเวลากัน ในการออกค่ายค่ะ แต่ก่อนที่จะมาเข้าร่วมใช่ไหมคะ ก็คือว่า ก็อย่างที่เกริ่นไปใช่ไหมคะว่าเป็นเด็กนักเรียนทั่วไป แล้วก็มีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ เคยชักชวนมาทำกิจกรรมในการตัดต่อวิดีโอทำหนังสั้นอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดแบบแรงบันดาลใจค่ะ มันรู้สึกว่ามันสนุกดีจากเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก เป็นคนที่อายก็ได้มีความกล้ามากขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการนี้นะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมีการลงพื้นที่จริง การทำกิจกรรมจริงในพื้นภาค ของชุมชนนะคะ อย่างที่เราเห็นก็คือที่ตำบลโคกเพชรใช่ไหมคะ แล้วก็ในการอบรมของเราเนี่ยมีการสอนความรู้ให้กับเด็กนักเรียนที่เข้าอบรม ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าทำโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถนำความรู้จากตรงนี้ไปสร้างอาชีพแล้วก็รายได้ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือ เด็กนักเรียนของเราที่มีการดื่มการสูบใช่ไหมคะ มีพฤติกรรมการสูบการดื่มเนี่ยที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ นับว่าแบบเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งมากๆที่นักเรียนของเราเนี่ยมีทักษะในการปฏิเสธด้วยค่ะ ค่ะทักษะที่ได้จากโครงการนี้นะคะก็เด็กนักเรียนของเราเนี่ยมีทักษะในการปฏิเสธ ในการดื่มสุราการสูบบุหรี่มากขึ้นแล้วก็ในการทำกิจกรรมใช่ไหมคะเด็กของเราเนี่ยมีความสามัคคีกันในกลุ่มมากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือเดิมที่เพื่อนสนิทเนี่ยเคยเป็นคนที่ชอบดื่มชอบสูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอได้ดึงเขาเนี่ยมาร่วมกับโครงการตรงนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมีพฤติกรรมในการสูบการดื่มเนี่ยที่ลดลงจนจนถึงขั้นที่แบบว่าหายไปเลยค่ะก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆจริงๆค่ะ